สวัสดีค่ะ วันนี้จะชวนมาทำขนมชั้นใบเตย สูตรนี้ไม่ต้องใช้แป้งเท้า ขนมของเราก็มีความเหนียวนุ่มข้ามวันค่ะ สามารถทำขายสร้างอาชีพได้จริง ไปลงมือทำกันเลยค่ะ ในขั้นตอนแรกเราก็จะมาเตรียมทำน้ำใบเตยก่อนค่ะ เราก็จะนำใบเตยหั่น แล้วก็น้ำเปล่าไปปั่นรวมกันเพื่อคั้นเอาเฉพาะน้ำใบเตยนะคะ พอปั่นเอาน้ำใบเตยเสร็จแล้วเราก็จะมาเตรียมในส่วนผสมต่อไปกันเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มทำในส่วนที่เป็นน้ำเชื่อมกันก่อนนะ ในขั้นตอนแรกก็ให้ตั้งหม้อยังไม่ต้องเปิดไฟค่ะ จากนั้นใส่เป็นหัวกะทิลงไป วันนี้เราใช้เป็นกะทิคั้นสดนะคะ จะได้เพิ่มความหอม ถ้าใครไม่มีก็สามารถใช้เป็นกะทิกล่องสำเร็จได้เลยค่ะ จากนั้นก็ให้ใส่เป็นน้ำตาลทรายขาว ความหวานก็สามารถปรับเพิ่มได้ตามความชอบเลย แล้วก็ใส่เกลือลงไปด้วยค่ะ พอใส่ส่วนผสมลงไปครบแล้ว จากนั้นก็ให้เปิดไฟ แล้วก็นำตะกร้อมือมาคนเพื่อให้น้ำตาลทรายละลายค่ะ ในขั้นตอนนี้เราจะเปิดใช้เป็นไฟกลาง ก็คนไปจนกว่าน้ำตาลจะละลายดีค่ะ ในขั้นตอนนี้เราจะเอาแค่พอน้ำตาลละลายก็พอนะคะ ไม่ต้องต้มให้เดือดค่ะ ในขั้นตอนนี้เราก็ต้มมาจนน้ำตาลละลายดีแล้วนะคะ จากนั้นก็ให้ปิดแก๊สแล้วก็ยกออกไปพักไว้ให้คลายร้อนค่ะ ตอนนี้เราก็พักน้ำเชื่อมไว้จนคลายร้อนดีแล้วค่ะ จากนั้นเราก็จะนำตะกร้อมือมาคนเพื่อให้ส่วนผสมเข้ากันดีอีกรอบค่ะ ขั้นตอนต่อไปเราก็จะมาเริ่มผสมแป้งกันเลยค่ะ ในขั้นตอนนี้เราก็จะใส่เป็นแป้งมัน ตามด้วยแป้งข้าวเจ้าค่ะ สูตรนี้เราจะไม่ใช้แป้งเท้านะคะ พอใส่แป้งลงไปเสร็จแล้วนะคะ ก็ให้เรานำน้ำเชื่อมที่เย็นตัวดีแล้วมาผสมกับแป้งเลยค่ะ พอใส่น้ำเชื่อมลงไปเสร็จ จากนั้นก็ให้เราใช้ตะกร้อมือนะคะ ค่อยๆตะล่อมแป้งให้เข้ากันดีเลยค่ะ ในขั้นตอนนี้เดี๋ยวเราก็จะค่อยๆคนไปเรื่อยๆนะคะ จนกว่าตัวแป้งจะเนียนเข้าเป็นเนื้อเดียวกันค่อยมาดูกันค่ะ ตอนนี้เราก็ได้คนผสมแป้งมาจนเนียนเข้าเป็นเนื้อเดียวกันดีแล้วค่ะ จากนั้นเราก็จะพักแป้งไว้ สิบห้า นาที เพื่อให้แป้งได้อิ่มน้ำค่ะ และในขั้นตอนนี้เราก็ได้พักแป้งครบ สิบห้า นาทีแล้วนะคะ จากนั้นเราก็จะนำแป้งมาคนอีกรอบ เพื่อให้ส่วนผสมได้ตื่นตัวค่ะ พอคนเสร็จเราก็จะนำแป้งมาแบ่งเป็นสองส่วนเท่าๆกันค่ะ และในขั้นตอนการเทแบ่งแป้งเราก็จะเทแป้งผ่านกระชอนตาถี่แบบนี้ค่ะ เพื่อเป็นการกรองแป้ง ทำแบบนี้แป้งของเราจะเนียนค่ะ พอแบ่งแป้งเป็นสองส่วนเสร็จแล้วนะคะ จากนั้นเราก็จะนำน้ำใบเตย แล้วก็เป็นน้ำกะทิที่เราเตรียมไว้มาเทใส่ผสมเลยค่ะ เสร็จแล้วก็ให้คนเพื่อให้ส่วนผสมเข้ากันดีค่ะ ในขั้นตอนนี้ถ้าใครทำขาย แนะนำให้ใส่เป็นสีผสมอาหารสีเขียวแอปเปิลด้วยนะคะ เพื่อทำให้สีขนมของเรามีความสดน่าทานค่ะ แต่ถ้าใครทำทานเองไม่ซีเรียสเรื่องสีนะคะ ก็ให้ใช้เป็นสีใบเตยธรรมชาติได้เลยค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะนำแป้งไปนึ่งกันเลยค่ะ เสร็จแล้วก็ให้เรานำซึ้งมาตั้งไฟค่ะ แล้วก็เปิดใช้เป็นไฟแรงได้เลยนะคะ จากนั้นก็ให้เรานำน้ำมันนะคะ มาทาที่พิมพ์ค่ะ เพื่อกันตัวแป้งติดภาชนะของเรา ต่อไปก็ให้นึ่งไปจนกว่าซึ้งจะร้อนค่ะ ต่อไปก็ให้ปิดฝาซึ้งแล้วก็นึ่งพิมพ์ไปด้วยกันเลยค่ะ ตอนนี้เราก็ได้นึ่งมาจนซึ้งร้อนดี พิมพ์ก็ร้อนดีแล้วค่ะ ต่อไปก็ให้เรานำแป้งมาเทใส่พิมพ์ได้เลยค่ะ ในขั้นตอนนี้เราใช้ปริมาณแป้งอยู่ที่ สองร้อย มิลลิลิตร นะคะ เทแป้งใส่ลงไปเสร็จแล้วก็ให้เราปิดฝา ฝาซึ้งก็ให้เรานำผ้าขาวบางนะคะ มาคลุมไว้แบบนี้เพื่อกันตัวน้ำหยดใส่หน้าขนมค่ะ ในขั้นตอนนี้ก็ให้เรานึ่ง ห้า นาทีด้วยไฟแรงนะคะ ตอนนี้เราก็ได้นึ่งแป้งมาครบ ห้า นาทีแล้วนะคะ จากนั้นก็นำแป้งสีขาวมาเทใส่ลงไปได้เลยค่ะ ในขั้นตอนนี้ก็ให้เราคนแป้งก่อน เพื่อให้ส่วนผสมเข้ากันดีค่ะ เพื่อส่วนผสมจะตกตะกอนนอนก้นนะคะ ใส่แป้งลงไปเสร็จจากนั้นก็ให้ปิดฝาซึ้ง แล้วก็นึ่งต่อไปอีก ห้า นาทีด้วยไฟแรงค่ะ ตอนนี้เราก็ได้นึ่งแป้งมาครบ ห้า นาทีแล้ว จากนั้นเราก็จะนำแป้งสีเขียวมาเทต่อเลยค่ะ ขอย้ำค่ะ ก่อนจะเทแป้งทุกครั้งจะต้องคนก่อนนะ เผื่อแป้งอาจจะตกตะกอนนอนก้นค่ะ พอคนเสร็จแล้วก็ให้เทใส่ลงไปได้เลย ส่วนน้ำแป้งเราใช้อยู่ที่ สองร้อย มิลลิลิตร เราจะใช้ปริมาณที่เท่ากันทั้งสองสี เวลาทำเสร็จแต่ละชั้นจะได้มีขนาดที่เท่ากันค่ะ ส่วนใครที่ไม่มีเหยือกแบบนี้ ก็สามารถใช้เป็นกระบวย หรืออุปกรณ์ชนิดอื่นก็ได้ แต่จะต้องมีขนาดที่เท่ากันนะคะ หลังจากที่เรานึ่งแป้งชั้นที่สองสุกด้วย ห้า นาทีแล้ว แป้งชั้นที่สามให้เรานึ่งเพิ่มขึ้นมาอีกหนึ่งนาที คือชั้นที่สามให้ใช้ หก นาที ชั้นที่สี่ให้ใช้ เจ็ด นาที ชั้นที่ห้าให้ใช้ แปด นาที ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะ จนกว่าแป้งของเราจะหมดค่ะ หวังว่าคงเข้าใจกันนะคะ เดี๋ยวเราจะขอตัวนึ่งจนกว่าแป้งของเราจะหมดค่ะ และขอเสริมนิดนึงนะคะ ในขั้นตอนการนึ่งควรที่จะหมั่นดูน้ำด้วยนะ เดี๋ยวไฟจะไหม้หม้อค่ะ ตอนนี้เราก็ได้นึ่งขนมสุกดีแล้วค่ะ จากนั้นเราก็จะนำออกมาพักไว้ให้คลายร้อน พอคลายร้อนดีแล้วเดี๋ยวเราค่อยมาตัดแบ่งชิ้นกันค่ะ และตอนนี้ขนมชั้นของเราก็เย็นตัวดีแล้วนะคะ จากนั้นเราก็จะนำมีดแบบหยักมาตัดค่ะ ถ้าใครไม่มีมีดแบบนี้ก็สามารถใช้เป็นมีดธรรมดาได้เลยนะคะ แต่ก่อนที่จะตัดก็ให้เรานำมีดไปทาน้ำมันก่อนค่ะ เพื่อไม่ให้แป้งติดมีดของเราค่ะ ในขั้นตอนนี้เราก็จะใช้วิธีการกะแล้วก็ตัดเลยนะคะ หรือใครจะใช้เป็นไม้บรรทัดมาวัดก็ได้ค่ะ และตอนนี้เราก็ได้ตัดแบ่งชิ้นเรียบร้อยแล้วนะคะ จากนั้นเราก็จะมาแกะลอกชั้นขนมให้ดูกันเลยค่ะ ในขั้นตอนนี้ก็จะสังเกตว่าแป้งขนมของเราก็ลอกออกง่ายมากเลยนะคะ ที่สำคัญแป้งสูตรนี้มีความเหนียวนุ่มข้ามวันเลยค่ะ โดยที่เราไม่ต้องใช้แป้งเท้านะคะ ยังไงก็ลองไปทำกันดูค่ะ ส่วนวันนี้เราก็ขอจบคลิปไว้แค่นี้ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ ที่สำคัญอย่าลืมกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ครัวแม่น้องทีมด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ